ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
เหรียญรุ่นนี้หนึ่งเลยนะครับ ดูตัวหนังสือให้คมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะวัดท่ากระบือนะครับ พระครูลุ่งเห็นไหมตัวตัดก็เป็นพระตัวตัดโบราณนะครับ ก็ตัดขาดนะครับทีเดียวนะครับ ตัดขาดนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ ในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับ หยิบกล้องส่องพระนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยใน YouTube นะครับ ดูให้จบครับ แล้วคุณจะดูพระเป็นเล่นพระแท้กับผมโทนบางแค อย่าลืมหยิบกล้องส่องพระนะครับ อ่านะครับ ก็วันก่อนก็ได้เช่าพระเหรียญมาองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ อ่า หน้าแก่ยันหยิกนะครับ แต่เป็นหน้าแก่ยันหยิกบล็อกแตกนะ บางท่านไม่รู้นะ อ่า เป็นหน้าแก่ยันหยิกบล็อกแตก บล็อกแตกคืออะไร บล็อกแตกคือตรงเนี้ยมันแตกเนี่ย ตรงนี้ครับ เห็นไหม บล็อกแตกแล้วมันจะมีผดนะครับ ก็ความนิยมก็จะนิยมน้อยกว่าหน้าแก่ยันหยิกนิยมนะครับ อ่า ก็จะนิยมน้อยกว่า แต่ก็แท้เหมือนกันนะครับ แท้เหมือนกันนะครับ แท้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราดูก็คือนี่ครับ ดูข้างหน้าก่อน ดูหน้านะครับ หน้าเป็นบล็อกนิยมเลยแหละนะครับ เป็นหน้าแก่ยันหยิกเลยแหละ อ่า หน้าแก่ยันหยิกนะ แต่มันมีแตกแค่นั้นเองเนี่ย มี มีแตกตรงนี้นะครับ บางท่านไม่รู้นะ ไปซื้อราคาเดียวกับ กับหน้าแก่ยันหยิกนิยมไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นบล็อกแตกมันจะถูกกว่านะครับ อ่ะ ยันหยิกดูไงนะครับ ปลายยันเนี่ยเห็นไหม ปลายยันเนี่ยมีลักษณะนะครับ เป็นเลื้อยๆหยิกๆนะครับ เป็นเลื้อยๆหยิกๆเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าแก่ยันหยิกนะครับ เวลาดูครับไม่ยากครับ เหรียญรุ่นนี้หนึ่งเลยนะครับ ดูตัวหนังสือให้คมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะวัดท่ากระบือนะครับ พระครูลุ่งเห็นไหมตัวหนังสือคมชัดนะครับ คมชัด หน้าตาลึก เส้นหน้าผากติดคมชัดนะครับ สังกติโบคมชัดขอบตั้ง อ่า หูเจาะเล็กๆนี่ หูเจาะเล็กๆนะครับ นี่ หูเจาะเล็กๆนะครับ อ่า พลิกหลังครับ พอพลิกหลังเนี่ย พอหูเจาะปุ๊บดูหูเจาะก่อนมันปิ้นนะครับ หูเจาะมันปิ้นเห็นไหมปิ้นธรรมชาติ ถ้าบล็อกนิยมเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะ ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้มันจะมีแท่งสเกลนะครับ อ่า นะครับ มันจะเป็นแท่งสเกลนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นบล็อกรองนะ เออ แล้วขอบตั้งเห็นไหมครับ นี่ basic พระเลยนะครับ ขอบปิ้นตั้งเนี่ย ตั้งเห็นไหม เนี่ยปิ้นตั้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมปิ้นตั้งนะครับ อ่า ลักษณะเนี่ยปิ้นตั้งเนี่ยมีคีบเนี่ย คีบอย่างเงี้ย คีบล้นๆเนี่ยปิ้นตั้งอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยดูง่าย ถ้ามีปิ้นมีตั้งแบบเนี้ยเนี่ย basic เหรียญเนี่ยดูง่ายเลยนะครับ ตัวหนังสือด้านหลังยันเนี่ยมีความคมชัดนะครับ มีความคมคมชัดนะครับ อ่า เป็นแท่งคมชัด มีเสี้ยนนะครับ มีเสี้ยนนะครับ วิ่งขวางไปมานะครับ วิ่งขวางนะครับ คมชัดมากนะครับ คมชัดมากนะครับ ตัวตัดก็เป็นพระตัวตัดโบราณนะครับ ก็ตัดขาดนะครับทีเดียวนะครับ ตัดขาดนะครับ เป็นตัวตัดโบราณนะครับ อ่า พระปีเนี่ยเห็นไหมตัวตัดเป็นแท่งเลยเห็นไหม นะครับตัวตัดก็ทั่วไปนะเป็นตัวพระตัวตัดโบราณทั่วไปนะครับก็ หูเออลืมบอกหูไปนะครับหูเนี่ยหลวงพ่อรุ่งเนี่ย นะครับหูจะเล็กกว่าจะบางนะครับด้านบนเนี่ยจะบางนะครับจะบางคือยันหยิกทั่วไปก็เป็นนะครับ นะครับเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยจะหนาเห็นไหมครับเหรียญเนี่ยหนาเห็นไหมเหรียญเนี่ยแต่พอหูเนี่ยหูมันจะบางกว่าเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ยคือตรงนี้ใหญ่หนาข้างบนมันจะบางเล็กเห็นไหม เออเนี่ยเห็นไหม นะครับเพราะนั้นก็ลองศึกษาดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกนิยมจะบางกว่านี้อีกนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบล็อกรองนะครับบล็อกรองเนาะ โอเคครับอย่างนี้ก็รับเช่าหลักแสนนะใครมีก็เอามาได้นะครับหลักแสนนะครับก็จะหย่อนกว่า อ่านิยมแรกนะถ้านั้นอันนั้นเป็นล้านนะถ้าสภาพนี้ถ้าถ้าแบบนิยมเนี่ยเป็นล้านนะครับ อันนี้ก็จะหย่อนกว่านะครับโอเคครับใครมีก็สามารถนะครับนำปล่อยเช่าได้อันนี้เป็นหน้าแก่ยันหยิกบล็อกแตกนะครับบล็อกแตกนะครับ นะครับเป็นไงครับคลิปวิดีโอนะครับในการสอนดูพระของผมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยและถ้ามีพระแบบที่ผมมีหรือผมสอนในวันนี้สามารถส่งมาที่ ไอ ดี Line T O N E แปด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  หรือลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้นะครับ ไอ ดี Line ตรงนี้เลยส่งรูปพระมาก่อนนะครับและท่านที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับกรุณานัดกันก่อนทาง ไลน์ แอดนะครับช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับทาง ไลน์ แอดช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีความประสงค์จะมาด้วยตนเองนะครับอ่าผมกลัวว่าท่านมาแล้วมันจะไม่เจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านส่งไลน์มาแล้วนัดกันก่อนดีกว่าครับถ้าสนใจยังไงติดต่อกลับแน่นอนถ้าส่งมาแล้วยังไม่อ่านนะครับทักกลับมาใหม่ครับเดี๋ยวดูให้นะครับครับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ แอส ไซ โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด